สวัสดีครับ สอนเพิ่มผู้ติดตาม YouTube หรือ Subscribe สายขาว ลงโฆษณาราคาถูกครับ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่ง Subscribe สนับสนุนช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ สี่ ประเด็น หนึ่ง YouTube Studio สอง Google AdWords สาม สร้างลิงก์ช่วยเพิ่มผู้ติดตาม สี่ การเข้าใช้งานโหมดผู้เชี่ยวชาญใน Google AdWords ต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับมือใหม่ครับตัวเล็กมากด้านล่าง เดี๋ยวเจาะลึกกัน เริ่มอธิบายจาก YouTube Studio นะครับ แนะนำให้เข้าเช็คข้อมูลจากตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้ว เลือกหัวข้อเนื้อหา เลื่อนไปที่คลิปวิดีโอที่คุณโปรโมทโฆษณา เมื่อเจอแล้ว ลากเมาส์มาชี้ คลิกบริเวณข้อมูลวิเคราะห์ เพื่อเข้าไปดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะมันอัปเดตแบบเรียลไทม์คุณจะพบเจอการโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ มีใครเข้ามาดูกี่คน แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้ายอดผู้ติดตามไม่ขึ้น ผู้ชมอาจจะกดเข้าไปส่องที่ช่องนะครับ แล้วกดติดตามจากหน้าช่อง ดังนั้นในคลิปวิดีโอจึงไม่ปรากฏผู้ติดตามจากคลิปวิดีโอนั่นเองครับ ไม่ต้องตกใจ แต่ที่คุณจะพบเจอได้อย่างชัดเจนคือ ยอดดูจากการโฆษณาชัวร์ๆเลยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ อุปกรณ์นะครับ เลือกเฉพาะเจาะจงเป็นคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเจาะลึกกันในช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมขอกล่าวสรุปก่อนว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เขาจะเปิดผ่านแอปพลิเคชันซึ่งไม่รองรับ เอาชัวร์ๆคือคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดโฆษณาเฉพาะคอมพิวเตอร์จะรองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายแล้วอย่างที่เกริ่นนำนะครับ คุณต้องเข้าสู่โหมดเชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ส่วนมาก มือใหม่จะไปหลงทางกับโหมด โหมดเริ่มต้นซึ่งมันไม่มีตัวเลือกเช่นเดียวกับคลิปที่ผมจะกล่าว ในช่วงท้ายขั้นตอนสเต็ปต่างๆ มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปแต่คุณจะหลงทาง ผมจึงหยิบยกหัวข้อกล่าวสรุป ให้คุณได้เข้าใจก่อนที่จะเจาะลึกนะครับ โอเค เริ่มลุยกันได้เลยนะครับ เมื่อเข้าใจหัวข้อขั้นตอนแรกก่อนที่จะเข้าสู่ Google AdWords สร้างแคมเปญโฆษณา เข้ามาที่ YouTube Studio ในคลังเนื้อหา คัดลอกลิงก์คลิปวิดีโอก่อนนะครับ ลากเมาส์มาชี้ที่คลิปต้องการโฆษณา สังเกต สาม จุดฝั่งขวามือตรงนี้ คลิก รับลิงก์ที่แชร์ได้คัดลอกลิงก์นั่นเองครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ระบบคัดลอกไปยังคลิปบอร์ด จดจำในเครื่องแล้วเรียบร้อย ไปที่ Google AdWords โดยพิมพ์คำว่า เอ ดี ดับเบิลยู จี AdWords คลิกค้นหาครับ Google Ad ประเทศไทย คลิกเริ่มเลยทันทีนะครับ ตรงนี้ครับ อันที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ มือใหม่อย่าลืมเลื่อนไปที่เปลี่ยนเป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ
หนึ่ง สร้างแคมเปญโดยไม่ระบุเป้าหมาย สอง เลือกหัวข้อวิดีโอ
เลือกประเภทของแคมเปญ ในหัวข้อแรกนะครับ แคมเปญวิดีโอที่กำหนดเองครับ จากนั้นกดดำเนินการต่อครับ ตั้งชื่อแคมเปญเพิ่มยอดติดตามแคมเปญ งบประมาณและวันที่นะครับ เปลี่ยนเป็นรายวันนะครับ คลิกเปลี่ยนนะ ก็เริ่มต้นวันละ สี่สิบ บาทขำๆครับ แก้ไขวันสิ้นสุดนะครับ สักหนึ่งเดือนหรือสองเดือนแล้วแต่ครับ เลื่อนไปที่หัวข้อต่อไปเครือข่ายครับ ไปที่ละหัวข้อนะครับ ใจเย็น ปิด partner นะครับ แนะนำให้โฆษณาเฉพาะ YouTube ผลการค้นหาและวิดีโอ สถานที่ตั้งประเทศไทยอัตโนมัติครับ ภาษาไทยขึ้นมาเรียบร้อย กำกับที่ยกเว้นนะครับ ให้คลิกเข้ามาในส่วนพื้นที่โฆษณาข้าม ข้ามผ่านได้ แต่หัวข้อนี้ผมแนะนำให้ติ๊กออก ถ้าคุณติ๊กตรงนี้นะครับ เนื้อหาสำหรับเยาวชนแสดงว่า คอนเทนต์เยาวชนจะไม่แสดงโฆษณาของคุณนั่นเองครับ คลิกตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชม สำหรับการเพิ่มยอด Subscribe โดยใช้ลิงก์ กระตุ้นการกดติดตามนะครับ เพราะมัน มันโชว์เฉพาะคอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นเลื่อนไปที่อุปกรณ์นะครับ ตั้งค่าเฉพาะเจาะจงนะครับ แล้วติ๊กอย่างอื่นออกติ๊กออกให้หมดนะครับ อย่างอื่นให้เหลือไว้เฉพาะคอมพิวเตอร์โอเคเรียบร้อย แค่นี้ครับสำคัญมาก ช่วงเวลา ระบบ มันขึ้นทุกวัน โอเคผ่าน ต่อไป เวลานาทีนะครับ แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ ส่วนตัวผมจะเริ่มต้นที่ เก้าโมงเช้าเรื่อยไปจนถึง ห้าทุ่มของทุกวัน ข้อมูลประชากรสำคัญสำคัญมากนะ เพราะ ผู้ใช้ Gmail ถ้าไม่ระบุส่วนมากอาจจะเป็นเด็กนะครับ ก็ติ๊กออก ที่ไม่ระบุนะครับ อายุที่ไม่ระบุติ๊กออก สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ติ๊กออกนะครับจำให้ได้นะครับ สามจุดตรงนี้นะครับ เพศอายุ สูตรนี้ได้เลย สี่หัวข้อหลักๆ เรื่องของกลุ่มเป้าหมายคือเกี่ยวกับ keyword กลุ่ม เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมาย หรือเขาเรียกว่าคล้ายๆ core audience ของ Facebook นะครับ เป้าหมายในระบบที่เขาเป้าหมายให้คุณอัตโนมัติ นี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองคือ keyword ใครที่พิมพ์ ใครที่มีความสนใจเกี่ยวกับข้อความ keyword นั้นๆ อย่างเช่น เรื่องของกีฬา การออกกำลังกาย ค้นหาหรือคลิกหัวข้อ keyword นั้นๆ ก็สามารถสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายได้ ในส่วนหัวข้อก็คล้ายๆ keyword ครับ การเรียนเหล่านี้ก็เป็นหัวข้อ ส่วนตำแหน่งโฆษณาหมายถึง ทำให้กลุ่มเป้าหมายของคุณแคบลงไป ก็คลิกเข้าไป ถ้ามันแคบมากๆ อย่างเช่น คุณทำช่อง คุณทำผลิตภัณฑ์อาหาร คุณก็ต้องลงโฆษณาช่องที่เกี่ยวกับอาหาร สามารถเพิ่มช่องได้หลากหลายช่องนะครับ โอเค เดี๋ยวผมยกตัวอย่างหัวข้อนี้ก่อนเลยนะครับ สี่หัวข้อที่ สำคัญ เริ่มยกตัวอย่างตำแหน่งโฆษณา ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำธุรกิจ หาลูกทีมตัวแทนหรือใครที่ทำงานออนไลน์ต่างๆ การตลาดออนไลน์ เดี๋ยวโชว์ โชว์ช่องที่เกี่ยวข้องนะครับ ช่องเหล่านี้ครับ เรื่องของการตลาดออนไลน์ขึ้นมาโชว์ คุณก็สามารถติ๊กได้เลยนะครับ จะเลือก ให้โฆษณาปรากฏกี่ช่อง ต้องเช็คดูให้ดีนะว่า ช่องช่องที่เด้งขึ้นมามันตรงกับ มันตรงกับสิ่งที่คุณพิมพ์หรือไม่นะครับ ต้องต้องเช็คดูให้ดี อย่างเช่นสามช่องนี้ตรงแน่นอนนะครับ นี่คือการลงโฆษณาแบบกำหนดช่องว่าจะให้ปรากฏช่องใดบ้าง อย่างเช่นช่อง My Academy ก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับออนไลน์หรือเปล่านะครับ อาจจะเต้นก็ไม่เกี่ยวเลยนะ สมมุตินะ อ่ะ ไล่ขึ้นไปหัวข้อที่สามคือ ส่วนหัวข้อที่เกี่ยวข้องนะครับนี่ไงครับ หัวข้อต่างๆ มันจะโผล่ขึ้นมา การเงินการต่างๆ เหล่านี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ขึ้นหัวข้อต่างๆนะ keyword ผมจะชอบใช้ keyword มากมากที่สุดนะครับ ถามว่าเพิ่มทุกอย่างได้ไหม ถ้าคุณจะเพิ่มทุกอย่างนะ ในหัวข้อตำแหน่งโฆษณา คุณต้องคุณต้องเพิ่มช่องให้หลากหลายนะ ก็ สี่อย่างนี้ก็พยายามก็แนะนำนะครับ อยากจะกรอกก็ เลือกได้เลย ขอแค่มันสอดคล้อง ถ้าไม่แน่ใจคือไม่ต้องคลิก ไม่ต้องติ๊กนะครับ เดี๋ยวมันมั่ว ส่วน keyword นะครับสำคัญพอสมควรนะครับ หัวข้อนี้ถ้าติ๊กตรงนี้นะครับ บรรทัดที่สองแนว หาแนว keyword ให้ติ๊กบรรทัดที่สองไม่ต้องไปติ๊กลิงก์นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้แล้วพิมพ์ได้เลย อย่างเช่น keyword ของผมที่ใช้บ่อยมากคือ keyword สร้างเพจ เพราะมันตรงกลุ่มเป้าหมายของผม เป็นติวเตอร์สอนออนไลน์อะนะนี่นะ ก็ต้องพิจารณาบ้างนิดนึงนะครับ ก็เลื่อนดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ โอเค นะครับ ถ้าคุณจะค้นหาสักสอง keyword คุณก็ตรงนี้นะครับ พิมพ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเค แล้วกด enter ครับ ก็หมายถึงคุณเพิ่มหาแนวแนวคิด keyword สองส่วน ส่วนแรกคือเรื่องเรื่องของการทำเพจ ส่วนสองคือการตลาดนะครับ ยกตัวอย่างนะไปพลิกแพลงนะครับ ก็ติ๊กเพิ่มดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ เลื่อนดูกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ถือว่าโอเค คลิกเพิ่มไปเรื่อยครับ จนกว่า นะ โอเค ถึงประมาณนี้ก็พอแล้ว ซึ่งมี keyword ที่เกี่ยวข้องดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ นี่ การนำส่งโฆษณาจะมีประสิทธิภาพสูงนะ ถ้าคุณกรอกข้อมูลแบบฟอร์มสี่ สี่ส่วนหลักๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะ keyword นะครับ กลุ่มเป้าหมาย หัวข้อ และตำแหน่งโฆษณาถ้ากรอกครบโฆษณาของคุณก็จะตรงกลุ่มเป้าหมาย ใช้หลักเกณฑ์คนละอย่างกับ Facebook Ad นะครับ อย่าอย่าอย่าใช้ความรู้ของ Facebook Ad นำมาทำ Google Ad นะครับ มันคนละอย่างนะ ก็มีความคล้ายกัน แต่ระบบการนำส่งต่างๆ มันคนละเรื่องเลยนะ อะไรที่ไม่มั่นใจคือไม่ต้องกรอก แต่ถ้ามันสอดคล้องก็เข้าไปกรอกสี่หัวข้อนี้ให้ให้กรอกให้ครบทุกหัวข้อนะครับ กลุ่มเป้าหมายครับ เขาอาจจะแนะนำนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับช่องของคุณให้อัตโนมัตินะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อนะครับ ทางระบบ เอ ไอ เขาแนะนำขึ้นมาแบบนี้ เออ ถ้ามันสอดคล้องคุณก็สามารถติ๊กได้นะครับ เขาเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ แนะนำขึ้นมาคุณก็ติ๊กตรงนี้ได้นะ เออ ของผมก็สอดคล้องค่อนข้างเยอะนะ เขาฉลาดมากนะ เขารู้ว่าผมเป็นช่องสอนออนไลน์ ลูกค้าของผมน่าจะเกี่ยวกับออนไลน์ พ่อค้าแม่ขายเขาเด้งขึ้นมาให้ก็ติ๊กได้นะ ส่วนในส่วนกลุ่มเป้าหมาย สามารถติ๊กคำว่าเรียกดูได้นะครับ มันคล้ายๆ Core Audience ของ Facebook อะนะ ความสนใจข้อมูลประชากรและพฤติกรรมอยู่รวมอยู่ในตรงนี้ทั้งหมดในหัวข้อเรียกดู ให้เลื่อนลงไปด้านล่าง กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองโหค่อนข้างลึกมากเลยนะเนี่ยนะครับ ก็สร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอข้ามกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ มันซับซ้อนนะ สรุปว่าเดี๋ยวลองเข้ามาเล่นนะ กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ เพื่อเมื่อคุณสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเสร็จแล้วมันโชว์ขึ้นแบบนี้ เพื่อให้คุณติ๊กในอนาคตนะครับ เป็นแบบฟอร์มเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดกลุ่มเป้าหมายที่คุณสามารถติ๊กได้ด่วนๆนะ นี่คือการกำหนดเอง ก็มีสองส่วนหลักๆในส่วนกลุ่มเป้าหมายนี้ไม่ว่าจะเรื่องของการเรื่องของหัวข้อค้นค้นหาที่ระบบมันเด้งขึ้นมาให้คุณติ๊ก และหัวข้อเรียกดูนะครับ ก็สามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองได้นะครับ หรือจะเลือกในในแบบฟอร์มต่างๆ เหล่านี้ก็สามารถเลือกได้ เมื่อกรอกแบบฟอร์มครบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็วางวางเนี่ย YouTube ลิงก์ YouTube ของคุณไม่ต้องพิมพ์นะ ใช้วิธีการคัดลอกนะครับที่สามจุดนะครับ แล้วคลิกรับลิงก์ที่แชร์ได้แบบนี้เรียบร้อยเข้าไปวางครับสะดวกมากครับ เมื่อเจอแล้วก็แค่ติ๊กระบุรูปแบบโฆษณาของคุณ ติ๊กตรงนี้นะครับ โฆษณาที่ข้ามได้นะครับ ส่วน ยู อาร์ แอล โอเค เดี๋ยวขึ้นขึ้นโชว์ให้นะ ก็ไปที่ YouTube Channel ของคุณนะครับ ในหน้าช่องของคุณนะครับ คลิกรูปโปรไฟล์แล้วไปที่หน้าตรงนี้ช่องของคุณ แล้วคุณจะได้ลิงก์ถึงแค่นี้นะครับ นี่ฮะ ในส่วนเพิ่มเติมคือ question sub underscore confirmation เท่ากับหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะนำมาต่อต่อท้ายลิงก์ channel แบบนี้ พิมพ์พิมพ์ได้นะครับ พิมพ์ต่อท้ายเสร็จเรียบร้อยต้องให้ถูกต้องทุกตัวอักษรนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ดับเบิลคลิกคัดลอก แล้วนำไปวางตรงนี้นะครับ เออเกือบลืมนะครับสำคัญพอสมควร ติ๊กเปลี่ยนให้เป็น S H T T P S นะครับ เขาเรียก เอส เอส แอล ความปลอดภัยอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ แต่สรุปว่าเปลี่ยนให้เป็นมีตัว S เพิ่มขึ้นมา แล้ววางตรงนี้นะครับ แล้วคลิกพื้นที่ว่าง ยู อาร์ แอล ที่แสดงแค่คลิกคลิกครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวมันเด้งขึ้นมา โอเคครับ สำคัญพอสมควรตรงนี้คำกระตุ้นการตัดสินใจนะครับ ลิงก์ที่เราวางคือ ลิงก์ช่วยในการเพิ่มยอด sub เมื่อผู้ชมกดปุ๊บจะมี pop-up ช่วยกดติดตามให้หน่อยเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็คำเหล่านี้ก็แค่พิมพ์คำว่ากดติดตาม เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ เมื่อคุณพิมพ์เสร็จแล้ว มันโชว์ขึ้นมาแบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับคือ ปุ่มกดติดตามที่คุณพิมพ์อ่ะมันเด้งขึ้นมาตรงนี้เมื่อผู้ชมกดปั๊บนะครับ มันจะเชื่อมเข้าไปที่ หน้าหน้านี้นะครับ นี่ฮะมีมีปุ่มช่วยกดติดตามเด้งเป็น pop-up ขึ้นมาหน้าจอชัดเจนนี่ฮะ ต้องกดติดตามหรือกดยกเลิกเพื่อข้ามหน้านี้ไปนั่นเองครับ Call to action นะตรงนี้สำคัญ โอเค บรรทัดแรกหมายถึงคำกระตุ้นช่วยดำเนินการคุณจะพิมพ์อะไรสั้นๆก็ได้นะ เราบริการดุจญาติมิตรเออก็ดีนะปรึกษาได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะก็เขาให้กี่ตัวอักษรเนี่ยสิบห้าอักษรก็พยายามให้อยู่ในสิบห้าอักษรนี้นะครับมันก็จะโชว์แถวแถว เนี่ยแถวแถว ปุ่มด้านล่างโชว์ขึ้นมานะครับของคุณเสร็จสร้างแคมเปญจบข่าวเลยนะครับคุณผู้ชม มาถึงขั้นนี้แล้วจบข่าวเลย แล้วรออนุมัติหรือไม่นะครับถ้าคลิปของคุณไม่ได้ละเมิดมาตรฐานชุมชน ต้องเรียนรู้ครับจะรู้ว่าอะไรที่เขาห้ามอะไรที่ควรทำคลิป ต้องลองก่อนนะครับ การพนันโป๊เปลือยผิดมาตรฐานผิดกฎหมายต่างๆเขาไม่อนุมัตินะครับคลิปวิดีโอแต่ต่อให้คุณทำดีแค่ไหนถ้า keyword หรือภาพต่างๆมันไปสอดคล้องกับสิ่งผิดกฎหมายเขาก็ไม่อนุมัติดังนั้นต้องระวัง นะครับชื่อชื่อคลิปหรือ title รูปภาพปกก็ต้องให้มันสอดคล้องนะครับกับมาตรฐานชุมชนเขาจึงอนุมัติแต่ส่วนมากแล้ว YouTube ไม่ค่อยซีเรียสครับอนุมัติง่ายมากนะครับเมื่อคลิกสร้างแคมเปญก็ผ่านปรื๊ดนะครับลื่นปรื๊ดเลยทีเดียว ย้ำช่วงท้ายนะครับสิ่งที่มันยากเย็นแสนเข็ญก็คือสี่ สี่ สี่หัวข้อในการสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับตรงนี้นะครับเช็คความคืบหน้าเข้ามาเช็คตรงนี้นะครับ YouTube Studio ลากเมาส์มาชี้ที่ข้อมูลวิเคราะห์นะครับ ก็รอเช็คสักประมาณหนึ่งวันนะครับ แล้วข้อมูลมันจะเด้งขึ้นมารอจนกว่าโฆษณาของคุณจะเริ่มรันมันจึงโชว์ตรงนี้นะครับการโฆษณาของคุณประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับกราฟมันก็จะเริ่มขึ้น ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าคุณเข้ามาใน Google เนี่ย Google AdWords นะครับหัวข้อแคมเปญหรือหัวข้อ โฆษณาย่อยถ้ามันไม่โชว์เนี่ยลักษณะนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับซึ่งผมก็ทำมาหลายปีแล้วมันก็ไม่โชว์นะครับเชื่อมบัญชี Facebook เออเชื่อมบัญชี YouTube กับ AdWords แล้วเรียบร้อยก็เชื่อมนะครับมันก็ไม่โชว์นะครับผมไม่เข้าใจ นะครับ โอเค ส่วนมากผมจะชอบเช็ค ผมจะเช็คความคืบหน้าจาก YouTube Studio มากกว่านะครับ ขอแค่เออ มันมียอดวิวขึ้นตรงนี้จบข่าวเลย ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าการมีส่วนร่วมปฏิสัมพันธ์อะไรข้อมูลเชิงลึกในโชว์เบื้องต้นนะ แต่ไม่โชว์ ข้อมูลวิเคราะห์รายละเอียดเชิงลึกไม่ค่อยโชว์นะครับ คลิกสามขีดเลือกแคมเปญที่ต้องการนะครับ เมื่อเลือกแล้วก็คลิกรายละเอียด ตรงนี้นะครับ ปุ่มเล็กๆ รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถแก้ไขรายละเอียดไม่ว่าจะกลุ่มแก้ไขกลุ่มเป้าหมาย แก้ไข รายละเอียดจุกจิก accessory ของมันนะครับ จุกจิกมากก็แก้ไขตรงนี้ได้เลย มันก็มีปุ่มลัดอยู่นะ ตรงนี้รายละเอียดเพิ่มเติม คลิกแค่ตรงนี้ครับสามขีด เพื่อไปทางลัดแคมเปญ จากนั้นก็คลิกสัญลักษณ์ Google Ads เพื่อ refresh หน้าจอเริ่มต้นใหม่นะครับ มาที่หน้าหลักนั่นเอง นะ ถ้างงนะครับ ก็มีแค่นี้ refresh กับคลิกเมนู เลือกแคมเปญที่ต้องการแล้วก็แค่คลิกรายละเอียดเพิ่มเติมส่วนปุ่มอื่นๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันงง ผมก็งงๆนะครับ และสิ่งที่ควรปรับแก้การเรียกเก็บเงินนะครับ คลิกเข้าไป ต้องการเพิ่มบัตร การจ่ายเงินโดนปิด แก้ไขเรื่องการชำระเงินต่างๆ ก็สามารถนี้ได้เลยนะครับธุรกรรมการเงินเครื่องมือต่างๆนะครับ มีปุ่มลัดให้คุณใช้งานไม่กี่ปุ่มครับ หนึ่ง สอง นะครับ ปุ่มโลโก้ refresh ปุ่มสามขีดแค่นี้ครับ ใช้งานก็ไม่ได้ยากจนเกินไป ไม่ต้องไปสนใจหัวข้อย่อยของมันนะครับ ผมอัพคลิปทุกวันนะครับ ฝากด้วยละกัน กดติดตามช่องนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ